สวัสดีครับพี่พี่น้องๆทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง h o Home c h ชฟ s Academy บ้านหมากรุกครูพงนะครับคลิปนี้ครูพงจะพาพี่พี่น้องๆทุกท่านไปรับชมเกมการแข่งขันหมากรุกไทยของท่านอาจารย์โรสะพานใหม่พบกับท่านอาจารย์ด็อกเรโนเป็นการแข่งขันในระดับสุดยอดเซียนในปี2548มหกรรมหมากลุกไทย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนมีแต้มใดให้พวกเราได้รับชมและศึกษากันเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับอาจารย์ไพโรจนะครับหรือโรดสะพานใหม่พัฒนาเม็ดขึ้นมาชฉสองด็อกเตอร์โนพัฒนาโคนขึ้นชฉเจ็ด อาจารย์โรดเดินเบีย้ยจอสี่ดรโนพัฒนาม้านะครับจอ7อาจารย์โรดพัฒนาเม็ดนะครับจอสามดรโนพัฒนาเม็ดคอเอาจารย์โรดเดินเบีย้ยเฉ3สามขึ้นไปชอสี่จะขึ้นเป็นม้าโยงขวานะครับ ดอกเรโนเดินเบี้ยช6มาชอ5อาจารย์โรดขึ้นม้าครับดอกอรโน no, นำเรือมาชอชั้งแปดอาจารย์โรดขึ้นโคนคอสองดร์โ no, นนะครับตั้งรับในรูปของม้าเทียมครับอาจารย์โรดพัฒนาม้าอีกตัวขึ้นมาเป็นม้าโยงขวา เกมนี้เป็นม้ายงขวาสู้กับม้าเทียมเบี้ยงงอหมางอหอาจารย์โรดเดินเบี้ยขอสี่ดรโนขึ้นเม็ดครับอาจารย์โรดปูเบี้ยคู่ริมดรโนขึ้นคนผูกเม็ด อาจารย์โรดขึ้นโคนผูกเม็ดหมากฝ่ายแดงคือม้ายงขวามา,มาตรฐานนะครับหมากฝ่ายดำม้ายงม้าเทียมนะครับมาตรฐานถ้าขยายโคนขึ้นก็เป็นม้าเทียมอิทธิฤทธิ์นะครับ หมากดำนะครับเดินเบีย้ยคอหกมาคอหอาจารย์โรดนำเรือมาขอหนึ่งครับด็อกเตอร์โนยันเบีย้ยริมไว้ครับเพื่อต้องการปิดศึกทางด้านปิดขวาอาจารย์โรทิมสูงครับเป็นเบีย้ยสะกดทับ ดอเตอร์โนเดินเบี้ยริมครับอาจารย์โรดโจมตีทันทีนะครับด้วยการนำเบี้ยที่ชอสีกินแรกเบี้ยชอห้าเบี้ยขึ้นมากินอาจารย์โรดยันเบี้ยไว้ครับถ้าเป็นทรงนี้นะครับหมากฝ่ายแดงจะดีกว่าเพราะว่าม้าโจมตีเบี้ยครับ ดรโนยันเบียไว้ครับผมอาจารย์โรดนำเรือยอนหนึ่งมาจอ1หนึ่งกดต่อขุนดรโนขึ้นโคนสุดชาติครับเป็นม้าเทียมโคนสุดชาติอาจารย์โรจขยายโคนขึ้นขอสามดรโนขึ้นขุนชอเจ อาจารย์โรจนําำขุนขึ้นคอสองดรโนนำเม็ดบุกเข้ามาครับเริ่มสู้กันแล้วนะครับผมมีการลำเลียงตัวหมากขึ้นมากลางกระดานอาจารย์โรจนํนำเรือมาใช้งานที่งอนหนึ่งครับ ด็อกเตอร์โนนำเรือกอแมางอแผูกมาไว้อาจารย์โรจนำเรือกดขุนครับขุนขึ้นมาชอช้างหเรืองอหนึ่ง 1, มาจอหนึ่งครับดอกเตอร์โนนำเรือไปจอแด อาจารย์โรดนะครับเดินเบีย้ยไล่เม็ดจังหวะนี้ด็อเรโนนะครับนำโคนขึ้นมาบูแล้วนะครับขอสู้เลยนะครับไม่กลัวว่าจะถูกกินเม็ดนะครับอาจารย์โรดนะครับดึงมา้ากลับมาเตรียมนำโคนขึ้น สลับตำแหน่งดรโนขอนำเรือก,กดต่อขุนบ้างครับอยู่ตากดอดขนมหวานนะครับอาจารย์โรจนจึงหลบขุนมาขอสองดรโนนะครับตัดสินใจในจังหวะนี้เบี้ยงงอหกินเบี้ยจอสจะได้นำโคนเข้ามาบุกได้ ม้าขึ้นไปกินโคนขึ้นมาครับไล่มา้าไม่กลัวจะเสียม้านะครับอาจารย์โรสนะครับนำโคนขึ้นไปยอมแลกม้าเลยเบี้ยบุกขึ้นมาไล่โคนโคนถอยกลับครับ อาจารย์ด็อกเตอร์โนนะครับสู้เลยครับด้วยการกินโคนขึ้นไปกินเริ่มมันแล้วนะครับดึงเม็ดถอยกลับม้าขึ้นไปอาจารย์ด็อกเตอร์โนดึงมา้ามาผูกโคนไว้ อาจารย์โรธนะครับเตรียมซ้อนเรือขึ้นเรือนะครับจอสองดอ,อรโนนะครับดึงโคนนะครับไปผูกเม็ดอาจารย์โรธเดินแต้มเด็ดครับโยนเม็ดเข่าลอยโจมตีเบีย้ยและเม็ดแต้มนี้นะครับจะบุกข,ขึ้นไปกลางกระดานสวยงามมากครับนะครับ พี่ๆน้องๆพิจารณาแต้มเม็ดแต้มนี้ไว้ให้ดีๆนะครับเป็นแต้มเด็ดของเกมนี้นะครับเป็นจุดแพ้ชนะนะครับมาดูว่าอาจารย์ดรโนจะตั้งรับอย่างไรนะครับตัดสินใจนําเบี้ยนะครับขึ้นไปกินถูกม้ากินเบี้ยริมรุกครับขุนหลบอัตานี้ หมากลับโคนขึ้นมาปูเบีย้ยขึ้นไปครับนะครับจะเห็นว่าทางหมากหมากแดงได้เปรียบนะครับขุนถอยหนีนะครับเรือนะครับมากดต่อขุนจะเข็นเบีย้ยไล่โคนแล้วก็งหงาย ม้าขึ้นไปตอนนี้สนุกกับหมากแดงแล้วครับผมเบี้ยไล่โคนโคนขึ้นมาแต้มน,นี้แสบมากครับหงายไม่ว่าจะถอยโคนไปกินหรือม้ามากินถูกเบี้ยริมนะครับขึ้นไป แต้มน,นี้เส้นให้กินโคนด้วยนะครับถ้าโคนกินถูกมานะถูกเบี้ยงหนนะครับเปิดรุกแล้วก็จะกินโคน ขุนจะอยู่ไม่ค่อยดีนะครับตัดสินใจจังหวะนี้นะครับดึงโคนไปกินเจอเบีย้ยแต้มนี้ครับหลบขุนนะครับก็ยังเสี่ยงอันตรายนะครับกินโคลนครับ ม้าขึ้นมากินอาจารย์โรดเป็นต่อทางหมากนะครับแล้วก็เป็นต่อสักหมากม้ากลับมาตานี้ครับม้านะครับไปผูกกันไว้ อาจารย์โรดดึงโคนตัวนี้นะครับเตรียมขึ้นไหลมานะครับผมเบี้ยขึ้นมาทิมสูงไว้ครับม้าขึ้นไปโคนขึ้นมาครับผมยึดพื้นที่แล้วนะครับ เรือออกคลองโคนขึ้นมานี่คือสไตล์ถนัดของอาจารย์โรสะพานใหม่เลยนะครับมาขึ้นไปบุกครับไม่กลัวว่าจะถูกกินเบี้ยริมรุกนะครับ ดึงม้าถอยกลับไปป้องกันเรือมาซ้อนครับเตรียมเล่นแต้มเข่าลอยครับโคนเปิดตีรุกแล้วนำเรือนะครับเข้าไปตีตรุกดรโนนะครับหลบขุน โคนเข้าไปแล้วครับผมหลบขุนครับโคนบุกเข้าไปครับผมบุกรุนแรงมากนะครับเพราะว่าตำแหน่งเป็นทางของโคนเลยนะครับไหลขึ้นไปหลบอีกครับ อาจารย์โรดรอบคอบไว้ก่อนครับผูกเบี้ยดกเร์โนตัดสินใจนำม้าก,กินโคลนตัวนี้ครับไม่ค่อยดีนะครับถูกม้าขึ้นไปกินจุดประสงค์อาจจะจำเป็นต้องอยากที่จะหงายนะครับมาดูครับว่าอาจารย์โรดจะแก้ยังไง ลองหาแต้มแก้กันนะครับม้ากินเม็ดแล้วตีรุกคาดได้หรือไม่โคนกินม้ารุกนะครับโคนกินม้ารุกแล้วเรือนะครับไปตีรุก ดีไหมนะครับเรามาดูว่าอาจารย์โรดจะเดินแต้มไหนนะครับในจังหวะแก้ไขแต้มนี้อาจารย์โรดโชว์แต้มเด็ดโดยใช้ม้ากินเม็ดเลยครับยอมเสียเรือเลยนะครับผม เบี้ยงหงายกินม้าตีรกครับขุนต้องหลบขึ้นถูกเบี้ยตัวนี้หงายครับ เป็นแต้มโจมตีที่รุนแรงนะครับขุนหลบไปตาขอเจ็ดแล้วม้านะครับกินเรือเป็นต่อเยอะมากนะครับเรือกินม้า เบี้ยงหายกินม้าของดำเรือมาผูกโคนดึงกลับมาครับเป็นท่านอาจารย์โรดนะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับผมเพราะว่าเป็นต่อเยอะมากนะครับเพราะว่าโคนนะครับกลับมาก็จะกินแล้วก็เบี้ยงหายก็จะดึงมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินต่อจากตำแหน่งนี้นะครับให้กับพี่ๆน้องๆมือใหม่ได้รับชมเพิ่มขึ้นอีกสักเล็กน้อยนะครับผมในเกมนี้ก็เป็นท่านอาจารย์โรดหมากฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะนะครับเป็นฝ่ายชนะท่านอาจารย์ดรโนไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเป็นตาหมากดำเดินหมากดำจะเดินอย่างไรนะครับเดินยากมากถ้าดึงเบี้ยงหงายนะครับก็จะถูกโคนไปตีรุกถูกเรือนะครับเข้าไปตีรุกอีก หมากดำก็ต้องหาเสมอนะครับตอนนี้เดินยากจริงๆครับลองหาตาเดินที่ดีที่สุดนะครับ เดินเบี้ยเข็นไปเพื่อซื้อจังหวะนะครับเพื่อซื้อเวลากินครับนะครับค่อยๆเก็บกำลัง ุออกมาโคนไปใหม่จับกินครับถอยกลับครับเบี้ยงหงายไปก็ถูกเรือตีรุกนะครับจับกินโคน กินเรียบเรียบนะครับถ้าเบี้ยงหงายไปถูกเรือนะครับมาผูกกินเลยนะครับเรือกินนะครับเป็นต่อโคนกับเบี้ยนะครับ เกมนี้ก็เป็นหมากฝ่ายแดงนะครับที่สามารถเบียดชนะได้นะครับผมอาจารย์ดรโนจึงยอมแพ้ไปนะครับหวังว่าพี่ๆน้องๆจะเบียดชนะได้นะครับในช่วงปลายกระดานนะครับการเบียดก็อาจจะต้องรวมกำลังดีๆนะครับผมรวมกำลังแล้วก็นำเรือมาขวางแล้วก็ไปเก็บกินเบี้ยให้หมดแล้วก็หงายแล้วก็มาไล่นะครับ คู่ต่อสู้ก็จะตั้งรับไม่อยู่นะครับก็จะแพ้อย่างแน่นอนนะครับผมดังนั้นเกมนี้อาจารย์ดรโนนะครับจึงเป็นฝ่ายยอมแพ้ไปนะครับเป็นท่านอาจารย์โรสพันใหม่เป็นฝ่ายชนะนะครับผมครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับผมท่านอาจารย์ดรโนและท่านอาจารย์โรสพันใหม่เป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้ต่อสู้แข่งขันในเกมนี้ไว้ทําให้พวกเราคนรุ่นใหม่ได้มารับชมเกมนี้ได้มาศึกษาแต้มเดินที่ดีๆนะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาฝีมือและที่สำคัญเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยของเราตลอดไปนะครับผมขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองมากๆครับ